เขาบอกว่าคนต้องอยู่กับยาปลาต้องอยู่กับเกลือเรือต้องอยู่ขี้ชันมันยางนางต้องอยู่กับเอ้ยค่อยต้องอยู่กับปี ไม่ใช่เรื่องซกปลกเรื่องปณีคนเราก็ว่าอย่านิ่งถ้านิ่งเลยมันจะหนาวเมื่อน้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมกรุงเทพนี่ล้างตีนก็ไม่ได้คันเพราะไม่ลอย แต่บ้านเราขี้วัวเจ็ดกองน้ำท่วมพอน้ำแห้งขี้วัวชุ่นชาติเพราะว่าน้ำท่วมเดี๋ยวมันลอยตุ้งกลัวเกลียบก็ไปติดอยู่แก่นัวเส้นชัยน้ำข้างด้นจริง แล้วคนเราก็ว่ายากินยาเป็นอาหารกินอาหารได้เป็นยา <laughs> แต่บางคนพอเจ็บหัวยาพาราพอเจ็บเอวยาตำใจพอเคยไม่จงไวยากา ไอ้พอหมดฤทธิ์ยาเลยก็เหี่ยวไม่พอรู้ว่าเขาเดาก็ไม่โหลด เคยกูเลย มึง อะไรเวอร์เสียว่าเมียยิกเมียยิกเนี่ยได้ลูกมาคนหนึ่งกูซอยกูเต็ดเมียกูนกอย่ารักเคยคนใจเคยอยากได้ของปี เมียว่าโชคดีแต่งงานกับปีนู่นนุยปีนุยมีเคยอยู่4-5 วันเมียกูมาเที่ยวในรามซอยมาพบน้องคบเขาเลย พบคบกลับไปบ้านด่ากูแก่ตายเต็ดว่าเคยยังได้ของเต็นนกเอ้เลียวก็ปีคบกับปีเคยวะ กูเต็ดแล้วก็ลืมไปเคยพีมีซ่องอันไหนคบมาใจอันนึงอันนี้ไว้เอง นึกว่าจอบมันด่าแล้วมันว่าโบแกตายแกไว้เองนวลวดวดแกปีคบไปแข้งแพ็กนวา <laughs> เอ้ยมาอยู่กันเร็วไม่เร็วมาอยู่เร็วนกไปนะร้อยเร็วพอรถ ไม่นานหน้าได้แล้วเลยนะพอนะโอ้ ก็ว่าความโล่ไม่สำคัญเนี่ยความมันนั้น confirm <laughs> เกลียดผมอยู่หน้าเมื่อรู้ว่า เหลือแกรุ่นนี้เลยเอ้ยเจอมีตายกับเด็กเศร้าๆเดือนเดือนปีปีเด็กลอกชาติต่างพอได้เต่าได้เลยไม่ใจเลือเด็กว่ามันอบอุ่นหน่อยกอบกับคนแกอบอุ่นเลยพอเด็กลอกรู้เดียวกันเขาว่าข้ารุ่มเป็นโตรูปล่อเป็นโรงรูปซ่องดูได้เปรียบ พอเสียงเงียบเตือนในใต้โอ่งคนใกล้โล่งได้ตังเกียดแมมกับผมเข่งในปีนี้ไม่ใจเก่งแต่ว่าแกเลี้ยวอยู่เที่ยวมั่งข้าวัดมั่งเผอ ไม่มีบัตรซี่ลูกพุทธจนกูเล่เลี้ยวไอ้ยา แม่เอ้ยอะไรแกแม่แกอยู่ไม่ได้เปล่าเลย เบอร์ยิ่งแต่แม่ไม่ได้เครื่องแม่เอ้ยเบอร์หนาก๊อบมั่งเบอร์หนาโอมั่งเบอร์หนาเอกซ่อนอ เบอร์หนาเอกเลก้ากองฐานต้าวอนมั่งไอ้ไรประตูก้าวเสียงเด็กเสิร์ฟรับปีน เหลือแค่ลาดโบโบพอเราเตียวเต็ดแม่ แม่มาในเครื่องพี่น้องเบอร์ตู้บังกะโลแม่ว่าโขกมู กูต้องใจว่าพอเลี้ยงบูแกได้ลงตู้ก็ไปเล่เสียงแบบใช่จะเอาห้องแอร์เรือพัดลมมาขา โขกมูตินแอร์กันเลย เดี๋ยวเคลียดไล่เรื่องใหญ่กูแรงกูโนดกับแม่บอกกูรับจึงยกกูไปตั้งตุงเอินเก็ดแม่ม คลานมาเล่เร็วดิ้งดิ้งไอ้ลูกไข่วับวืบวับวืบ ด่าพอตัวหน้าคนพอเล็ดตัวนั้นรุนนองกู ซอยดมแม่กูตุ่มเลวจนอย่างดูดเลย เลยนะพ่อมึงนะใจเก้าน้อย นี่กูโรงเรียนไม่เดี๋ยวไม่ใจได้ไปเดี๋ยว อันแต่ว่าชื่อจริงแล้ว ตำมูตัว ต้มปลัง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 กูว่าพอไปน้อยไปซื้อซุปไก่ข้างนอกมาใส่ต้มมูไปร้านกาเหยียดผมไปได้ชาโบคิงมา โยนปรุงเลยหม้อโข่งตัวมัว กูสดซ่องที่เหยียดแม่มขี้ออกลูกโป่ง ชาติยูบเลื่อยลูกด้าแหละนู่นุ้ย ด้าพอ สมควรไหมเราเจอนะ ลูกกูดีน่ารักไหมและจริงเนาะไหมกูจริงไอ้กูมาเที่ยวด้าไหมเพราะว่าพอนี่ผู้มีพระคุณ ตั้งที่นี้ไปไหนมาไหนเราเชื่อเราได้กินได้ใจนี่เพราะพอไอ้ตังปีนแหละ ไม่เข้าเซเว่นแล้วว่าลูกไอ้เบลวันนี้ เซเว่นไม่ก่อยไปลาอุ่นนุ่นคนเตยมั้ง ไอ้ร้อยในห้านนูเล่ตรุมดะใกล้กันคลัก เดี๋ยวก็ขอบพระคุณ ตานพ่อโร ตานอาจารย์สถาพรนะครับสมาลีนะครับรองอธิการควายอำนวยการครับ เนี่ยเปิดห้องน้ำในใจกัน หยิบที่จัวบงเดี๋ยวห้องน้ำนี่จาดบายเหลียวสะอาดในรามคำแหงห้องน้ำ ก็เดี๋ยววัวคำกูไปก้าวพิษไปตัวห้องน้ำผู้หญิงพอเดินออกถึงไม่รู้มั่งเข้ามาทำไมนี่สำหรับผู้หญิงบ้าวะ ดูสินี่มันสำหรับผู้หญิงนะดูสิมั่งสิไอ้ ปัญวาสำหรับผู้หญิงกูไม่ได้ตับรู้จักเคยออกมาขวยนี่ก็สำหรับผู้หญิงนะ ชาติเวนกันหนุ่ยนี่กว่าป้า ก็เร็วกูตัดไปกาวองดูเหล่าตัดไปกาวองดูเที่ยงหนังกี้ก้างกูคนยิง กูก็มั่งหนังเที่ยงรับโทรศัพท์หนังกี้อ๋อเหรอ พี่อยู่ไหนแล้วจ้าอ๋อเดี๋ยวมาแล้วเหรอ จ้าหนังตะลุงอ่ะคืนนี้ไม่รู้ความรู้เรื่องเปล่า โอเคเข้ามานะ จ้าจ้าจ้าโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะยังไม่ล้างขี้เลยจ้า <laughs> สะอาดองหน้ามือเหลียวบายเย็นเด้อจริง เดี๋ยวนี้กูบอกเลยว่าไปไหนมาในสถานเดียบายนักศึกษาก็น่ารักทุกคนน้อง อาหารการกินเลยก็ช่วยดูแลข้อประคุณน้องเล็กกับไอ้ชาลามขึ้นมา นี่น้องเล็กนะครับไอ้ชาลามขึ้นมาปักพวกเรารุ่นนักศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราช เด็กเมืองคนเราใจมาก เมืองลุงก็น่ารักไทยพุทธไทยมุสลิมทุกคนแหละ น่ารักจริงเนี่ยคุณเล่ก็มาคลักๆแล้วคณะกรรมการรับกูมาปีเลวคนนั่งไปแกได้เล่นดี กรรมการจุดนี้ ปีเลวคนไม่ได้เล่นดีนั่งพอขึ้นลงน้องก๊อบส่งลีโพให้พอทำตาออกหรือที่น้องโอ ส่งกระติ่งให้ยกขึ้นไปรับข้างเวที พอทำตายควัดโคเอาน้องไก่ส่งบุรีให้ปีเลวคนไม่ได้แสดงดีนั่ง มาปีนี้คณะกรรมการมาปีนี้นั่งเล่นนั่งใบกรรมการไม่ส่งไรไอ้เลยกว่า อุบาทกันเหลวแล้ว ไปเรียพระนุว่ามาเรา ซึ่งมีความทุกข์ลูกโขหนังเอียดนุ้ยแต่ละคนเบ้าตั้งปีน หน้าโรงนักศึกษาโยกันแก่ตายว่าโอ้ลูกโขหนังเอียดเบ้าตั้งปีน นวดจีรพัฒน์ลูกเบ้าไหนนั่ง ตอนนี้เราภาคภูมิใจทายาทหนังตะลุงเอียดนุ้ยนวดจีรพัฒน์ ตึงที่นี่ไอ้นวดนันตีทับ ไอ้เด่นพลับตีคลอง ไอ้เด่นร้องอันคีย์บอร์ด ไอ้เด่นโยดกีตาร์ ไอ้เด่นผ้าเล่นเบส ไอ้เด่นเจตีบงไอ้เด่นโดงตีชิง เหลวมือปีลาวเล่นนั้นอยู่โลมือปีเล่นในคลอง หนุ่ยไว้นักศึกษาที่ลูกดงอามไว้ น่ารักมาก น่ารักขอบพระคุณมากครับ อยู่ที่บอกปีพี่น้องมือปีเราเหลวไข่เลี่ยมชุบ วางนั่งเหลวยืนเหี่ยวข้างบ้านไข่เลี่ยมชุบ เหลวปากแดงเปล ไอ้ปอนั่งว่างเลยกูเห็นดูตายไม่ใจมีกิ๊กกับเปือน มือปีชักวาวหน้าตรงตึงหมดแล้ว เน่นดูตายมันน้องอามเด็กป่าโยมเด็กควนกระดุนปัตตลุงอยู่จังหวัดปัตตลุง คำควันปัตตลุงว่าปลื้อเลวก็เมืองห้วยเด็ดเป็ดเย้ย จนเคยมู่คนมู่ปลาครู เหยียดหมาม บายโยมังว่าน้องเรื่องนั้นอย่าติดใจ อย่าติดใจเนี่ยน้องอาม ระวงเวียนคลอกมันเป้าได้ลอย50เพลงอันคืนนั้นน้องนวดไปออกคอนเสิร์ต แค่น้อยหมอตักสิ้นสงขลามันไปกันมันเป้าปีโอ้เป็นรอยเพลงระวงเวียนคลอก เป้าดีโอ้กูบอกอยู่ไม่ใช่ธรรมดาฮะอามไข่เหลี่ยมชุบไข่เหลี่ยมชุบ แล้วมือปีนักเรียนหน่วยในภาษาพูดในเป้าได้ทุกคนเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในภาคใต้ มือปีนักเรียนหน่วย มึงพูดได้เป้าตามเลยที่ ขอบคุณนักศึกษา ขอบคุณน้องโอ ติดต่อเรามา ขอบคุณน้องไก่ น้องช้าง ปากพนัง ขอบคุณน้องเดช และน้องๆทุกคน ขอบคุณคณะแม่ครัว ร้านอาหาร ขอบคุณแม่ครัว กูชอบกำลักหลอน กว่าป้า สุดยอดนะ ไก่เหลี่ยมชุบ กูชอบตรงนั้นเนี่ยอามเนียนกว่าป้า ผู้ชมครับ <coughs> เฮ้ยไม่ตกเป่า ผมนั่งเกียดดุย แสดงคืนนี้ สนุกแน่ๆ ไอ้เตกว่าสนุกแน่ๆมือพี่โพเย็น โอ้โอ้ นู่นเด็กไรมาทางนี้จริง ไม่โอ้ยเดินรอมาทางนี้แล้ว เด็กร้อยลูกคอยมานี่ก่อนมาหน่อยมา ว่าตอนแต่งหนุ่ยสนทนาเวลาบายปานร้องไห้มาก็พึง ว่าตอนถึงเรือนยกมือไหว้ลุงบ้านนอก แล้วบอกความ สวัสดีครับลุง โอ้ยเจ็บมากน้อย ช่วยด้วย เจ็บมากครับลุงครับ ดูสิครับหลังผมเนี่ยแม่เลี้ยงทุบตีผม แล้วผักรองก็ตีมั่งเลยถึงโน่โซ่เวลานี้ต้นเวลาเตียวนึกอีเตียวเวลานึกอีไปบอกคนใหญ่ตีแล้วโอ้ยเก็บ คุณผมเจ็บจริงๆหัวดื้อแรกไม่รู้ควังเนี่ยเรื่องลูกก็บอกเร็วไม่โอนดัดไหนไม่แก้ความดัดยาก ถึงเนี่ยกูร้อนนักหน้าเลยร้อนลูกกัน เนี่ยตัวใจนี่ตัวเล็กตัวปีนุ่มมึงกินเล่อบรมตึงลูกมึง เรื่องเป็นมาปัดปลื้อล้านหลายควังมึงเก๋ปลื้อผมชื่อปานครับ เป็นลูกของพ่อเชิด แม่ยมนาอ๋อ ลูกพ่อเชิดแม่ยมนาใช่ แต่ว่าพ่อไปมีเมียน้อยคือนางสุนี แม่ถูกกับไล่ถูกใส่ร้ายแม่จากบ้านไป ผมทะเลาะ กับปอซึ่งเป็นลูกของสุนีมันมาหาเรื่องผมผลักมันล้มในที่สุดเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นแม่สุนีตีผม ผมต้องวิ่งหนีออกมาจากบ้านคิดว่าอยู่ต่อไปไม่ได้บ้านหลังนั้นอ๋อแล้วพ่อมันเห็นไม่ถูกเองพ่อเชื่อฟังแม่เลี้ยงทุกอย่างไม่ว่าแม่เลี้ยงจะพูดอะไร นี่ไม่ใช่ธรรมดานี่หัวลาดพระราชานี่ก็เลวนี่ ควาชายปานแม่โอ้ยกราบตะไหว้บังคมกับน้องลาดเลอไอ้โลเลวและถึงความชั่วร้ายก้อยสุนีอันที่นี่เสียเชิญนี่ไม่ความว่าควางอีสุนีตั้งปี ร้อยคำพันคำผมพูดพ่อไม่เคยเชื่อแต่ว่าสุนีพูดคำเดียวพ่อเชื่อผมไม่อยากจะกลับไปแล้วไม่อยากจะกลับไปหาพ่อพ่ออยากจะอยู่กับลุงด้วย ไม่ปลื้มหน่อยเพราะฉะนั้นพอลุงเทงกันเจ้าข้องยาสมุนไพรเจ้าตำรับ รักษาหายาใส่เพลให้แล้วต่อไปหนุ่ยโรเรียกกันว่าหนุ่ยคือรัฐายาแดงประมาณนครเชียงคำไม่ใจธรรมดาหนุ่ย เพราะฉะนั้นกูถือว่าการพาเด็กคนนี้ไปหาสถาบันที่ดีไปหาผู้มีวิชาความรู้แล้วต่อไปไอ้คนแก่หน้าเรื่องเด็กจำไว้แก่ลงไปทุกวันแต่เด็กมันเบาขึ้นมาทุกวัน แล้วเมื่อกับว่าสร้างกระเด็นสะสมเรื่องความแค้น ถ้าพนันนุยนะออกจากบ้านพอลุงก็ถือว่าอยู่นี่ใจมีความสุขเลย พานุยเดินทาง ไปเหลือผมไม่อยากจะอยู่แล้วอยู่ไปไม่ได้ ไปหาวัดหน้าว่ามาลูกมา ไอ้เตงมาเตอยู่แต่เปรตเลยไปดีว่าพวกเรา แล้วหมอเตงรักษายารักษาง่ายอาการคลายแกไม่บนแล้วนี่ปานต้นไว้ ตกลงสัตว์ออกจากบ้านนี้พาปานไป เพื่อง่าใครเป็นคนดี มีวิชางอลาเรือนไรที่มุงจาก เจงหน้าปูขวากผูก มาหนุ่ยมา ลาเรือนรายแล้วมุ่งจากปูขวากพุก ลาเกียงคลุกลามาแมวเราจะต้องไปแล้วนะ เจ้านี้เคยตวงตามแล้วไม่ต้องตามมาตุมดีว่าเมียปากรายอีควายควัน ว่าข้าเล่าเข้า บอกเด่นเจ้าไม่เอาแล้วลาลุงแคลวลาล่วงลุงลาลุงกัน เดินต่างแดดไม่เปรียงลั่งเตียงวันตั้งซ่ามันเตียงนุยชนพี่น้องคนบ้านนา ตั้งซ่ามันเตียงนุยชนวันนี้คนบ้านนา ว่าตาช่วงคนบ้านควรตองให้ข้อคิดจงตั้งกิจยามสุดท้ายแล้วนี้ทำให้เย็น ดีกับจัวจำแนกหน่วยหน้าแยกประเด็นไม่ลำเก่นรถประธรรม นำชีวิต นี้ตาซ้อนสั่งล้านควังเลตา ลูกยิ่งยมนาจะไม่สาต้องปิด นิยมเลือกเอ็ดแล้วเล่นเควสหน้ามิด ก็นิยมเลือกเอ็ดแล้วเล่นเควสหน้ามิดก็มีแควนครับตอบรับมาไป แรกรุ่นผู้หญิงก็ไล่ สิ่งจำไว้ เสื้อผ้าแต่งกายชอบใช้ของใหม่ แฟชั่นเมืองนอกเลยยังหลอกเด็กไทย เปิดบนชั้นล่างว่าเห็นทางเข้ารู สวยธรรมชาติสะอาดเรือนร่าง พูดจามีหางให้เรียบร้อยหน่อยหนู อย่าแซงรถบัสแล้วจะพลัดข้างคู อย่าตามเพื่อนย้อนตาซ้อนจงควัง บางคนอยากได้และชอบใช้ของแพง พ่อแม่ได้แรงก็น้อยจิตผิดหวัง การเรียนเสียหลักถ้ารักมาบัง เสียตัวก่อนแต่งก็จะแหลงนินทา วัยรุ่นบางคนทำตนมั่วสุม วัยรุ่นบางคนทำตนมั่วสุม ยุคพกยาคุมมาจริงแลนะ มือถือใช้แหลงกับของแพงราคา เสริมสวยซะได้ก่อนไปโรงเรียน บางคนเต็มสาวหุงข้าวไม่เป็น อุดหนุนเซเว่นกรุณตรวจปวดเศียร พ่อแม่หาตังค์เพื่อจ้างลูกเรียน พ่อแม่หาตังค์เพื่อจ้างลูกเรียน ยุคอินเทอร์เน็ตเรียนเน็ตมาไว ได้เรียนมีโอกาสเพื่อนโอบาทอย่าคบ ถ้าเรียนไม่จบติดลบเสียง่าย พ่อแม่เศร้าโศกยุคโลกออนไลน์ เสียตัวง่ายใช่ทำลายชื่อตน หลานจงควังตาเรื่องยาเสพติด อย่าไปหลงผิดเกี่ยวดองมองบน น้ำท่อมผ่าโขกเศร้าโศกเยาวชน ทำดีได้เราให้รีบเอาวิชา ใครเคยรู้มั่งไหมเด็กใต้เมืองคอน ไอ้ไรก็ ใครเคยรู้มั่งไหมว่าเด็กใต้เมืองคอน เมื่อ 5 ปีก่อนทำเรื่องฉาวข่าวใหญ่ ขี่รถล้มตุงแล้วไม่นุ่งกางเกงใน ขี่รถล้มตุงไม่นุ่งกางเกงใน กรอกบอยสามสี่แต่วัดใจ มีความสุขได้ว่ากลอนมั่ง ลูกขอบพระคุณมากค่ะตาค่ะลูกได้มาพักพิงอยู่ที่นี่ พวกมึงได้ไปลงรักนางเมียน้อยอีสู้นี่ไม่ถึงว่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่การมาอยู่ที่นี่กับปัดปลือลูกเอ้ยบายอกบายใจพอคนบ้านนอกของหน้าก็จริงจะดูแลเรื่องอาหารด้านการกินขวากตำน้ำลายไม่สมบูรณ์พรไม่ใจรวยตังแต่ว่ารวยน้ำใจลูกเอ้ยนะค่ะ ที่นี่ไอ้แกไว้ทอก็ถือว่าการมาอยู่ที่นี่กลัวรักเบิ้ลลูกเบิ้ลล้าน แล้วเจ้ายิ่งกับอย่าหน่อยเนื้อตำใจคนเราเกินมาห้าตีเกินไม่ได้ เขาบอกว่าสร้างความดีเอาไว้ความดีสักทิศว่าได้ตั้งหมดค่อยนอกจำไว้เดียวกันอ่าน ไปไหนมาไหนบอกแล้วสร้างไว้คุณงามความดี ถึงที่นี้ตานี่แกเป็นคนตาภาชนะก็ไม่ถือว่าภาชนะสะอาดเมื่อพ่อแม่แกรอดเราแกรักเราเมื่อลูกเมื่อหลาน ภาชนะสะอาดใส่อาหารไม่บูดแต่ก็ว่าเพื่อนเร็วๆคือภาชนะสกปรก ไม่ความว่าเปลือยตรงไม่ความว่าใส่อาหารบูดอ่าน ถึงที่นี่เปียตั้งอกตั้งใจเด็ดขาดว่าจะไม่โตติงลงยมมาหน้าเด็ดขาดนะทำมาหากินกันไปลูกเอ้ยไอ้ทองนะแล้วปัญหามากมายตอนนี้ต้องคิดเสียกันน้องร้องไห้ทุกวันคืนคิดถึงลูกปานจะอยู่ยังไงไม่รู้เพราะว่าอยู่กับแม่เลี้ยง แต่อ๋อแต่ความลับไม่มีในโลกแค่ไว้ทุกนี่รังแกทุกวีทุกวัน ที่คนเราทำแบบตาชาติร่มความชั่วไว้ชีวิตมันน่าความเจริญมาได้ไหม เหมือนกับขายาบ้าปะนั้นแหละแก คนเราตาขายาบ้าเลยมึงจะไปเดียวกันเฉยโอ้วันนี้รวยยังแต่วันต่อไปเหยียดผมเลยไม่แก่พ้นจากคุก ไอ้ผัวขาไม้เทื่อได้พวกปนีมึงกำจำ นี่ทุกวันธรรมชาติเสียไอ้หมดเหลวเห็นไหมเราขึ้นไปเล่นนั่งเตวีซ่านจากวัดเลยแกด้านซ้ายไม่โอ้ยกลายเป็นทะเลทราย ขันขวดใต้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่มีต้นไม้มีลุยพอมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุ่นชาติ แต่ภาคใต้บ้านเราอุดมสมบูรณ์เห็นไหมก็รู้คุณค่าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ น้ำท่วมแกไม่ได้เรื่องนี้ไม่ต้องโทษใครเพราะนักพัฒนาบ้านเมืองทำเรื่องพิษเทน้ำเคยอยู่ไปท่มไหลมาอยู่ทางน้ำไหลเอาต่อไปคว้างเทน้ำขึ้นไม่ตึกไปคุดธรรมชาติเราทำลายมันมาตึกเวลาลงโทษเรานั่น หัวอกข้องแม่ไม่เคยทิ้งลูกค่ะ